I have a pen. I have an apple.
อย่าเข้าใกล้นะเด็กๆนะอันตราย
แกไม่รอดแน่
Treat me like white tees.
อยู่นิ่งๆ กูลำไม่ได้ ใครคิวข้าได้ถือว่าเก่ง
พูดคำนั้นให้กูได้ยินชัดๆอีกรอบนี้สัตว์
โอ้เลือดไม่ล้นเลยนะไอ้ควายเออลำเออลำลำนี่
แนวทางการเล่นซูก้าหนึ่งแรงซูกีมหนึ่งร้อยห้าดาว
จะให้หนีไปจากตรงนี้ มันไม่ใช่นิสัยฉันหรอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้มันเป็นแบบนี้
อลิสอยากจะเลี้ยงหมาตัวใหญ่แล้วลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
แล้วอลิสแบกเองนะคะ
โอ้ยก่อน เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
หิวแตกข้าวข้าวก็แตกตีนนะ หยุดวิ่งหนีสักที
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เดี๋ยวรอข้าโตก่อนเถอะแล้วพวกเจ้าจะหนาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้
Treat me like white tees.
มาแล้วลูกจ้า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนู